เจนนี่โชว์สุดแซ่บถ่ายภาพกรุ๊ปแย่งซีนเพื่อนสุด แก๊งนี้เขาสวยทุกคนจริงๆสำหรับสาวแก๊งนางฟ้าอะไรแก๊งนี้ เจนนี่ นานา วุ้นเส้น แอน อธิชา และเจนนี่ อันภา ณ ป้อม แต่เมื่อล่าสุดอินสตาแกรมของแอนอธิชามีการเคลื่อนไหว โดยโพสต์ภาพที่มีแคปชั่นว่า สิบเอ็ด เดือนเก้า สองพันยี่สิบสาม รุ่นตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ สวยไม่แพ้กันเลยสักคน แต่ถึงจะสวยทั้งแก๊ง แต่สังเกตดูเจนนี่ในภาพจะแย่งซีนเพื่อนๆไปจ้า เพราะสะดุดชุดที่เจนนี่ใส่มันดูแซ่บไม่ไหว ใส่เสื้อสูทที่ข้างในเป็นบราตัวจิ๋ว พอลงมาดูท่อนล่าง เพราะใส่เป็นกางเกงในตัวน้อย ทำเอาชาวเน็ตอึ้งไปเลย ยังไม่พอเจนนี่ยังโพสต์ในอินสตาแกรมส่วนตัวแคปชั่นที่ว่า Take สามสิบ to me ไม่ต้องซูมเลยมันแซ่บไม่ไหว